กลับมาแล้วนะฮะปากตลาดช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก็ยังอยู่กับ2คนเหมือนเดิมส่งข้อความมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมส่งข้อความมานะฮะ SMS 4240333ไปเที่ยวกันนะฮะ
คันมือคันมืออยากไปเที่ยว
<laughs> ไปที่จังหวัดชัยภูมิคุณผู้ชมไปงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงามปี 2557 แหมต้องตั้งใจอ่านนะ
อันนี้เนี่ยป้าคอนอยากจะแบบว่าให้ทุกคนไปสัมผัสด้วยตัวเองเธอจะได้เห็นทิวลิปไทยแลนด์
ใช่ครับ ใช่แบบในภาพนี้เลยคือแบบสวยงามมากแล้วเป็นประจำทุกปีเลยที่ว่าพอถึงช่วงของเทศกาลดอกกระเจียวปุ๊บเนี่ย
เอ อ อืม
บรรดานักท่องเที่ยวบรรดาคนที่ชอบถ่ายภาพจะต้องไปถ่ายภาพกันนะฮะงานครั้งนี้จะจัดขึ้น3เดือนเต็มๆเลยคือตั้งแต่วันที่1มิถุนายนจนถึงวันที่31สิงหาคม
ค่ะ
จัดขึ้น2ที่ที่มันขึ้นแบบดกๆเลยนะ
เออ
ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตที่ชัยภูมิและบริเวณอุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเหที่จังหวัดชัยภูมิเช่นกันนะฮะภายในงานจะเจอขบวนแห่กระเจียวคืนทุ่ง
อืม เออ
มีทุ่งดอกกระเจียวสีขาวสีเขียวสีชมพูอมม่วงแถมไปเที่ยวปุ๊บจะได้เจอน้ำตกไทรทองไปเจอ
เออ จ้ะ
จุดชมวิวต่างๆนานามากมาย
และมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆก็ต้องไปยืนตรงผาหำหด
หำหดนะฮะ
เพราะทำไมถึงเรียกหำหดหรือเปล่า
เพราะมันเสียวไง
เออพอไปยืนผู้ชายยืนเนี่ยมันหดเลยจริงๆนะ
เพราะว่ามันผามันยืดออกมา
เราได้ทำการทดสอบแล้ว <laughs> เราไปกับช่างภาพเราไง
<laughs> เพราะ แล้วมันแบบเสียวไงขาสั่นไง
บอกเฮ้ยน้องน้องยืนดิน้องยืนให้พี่ดูพี่ผมไม่ไหวทำไมผมเหมือนชื่อที่เขาตั้งเลยแล้ว
ก็ไปเที่ยวกันได้
จุดตรงนี้จากเค้กเดินไปดีๆมันจะเห็น3จังหวัดเลยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราจะเห็นทั้งลพบุรีทั้งสระบุรีแล้วก็ทั้งชัยภูมิ
ครับ ครับ
เลิศแล้วก็ไปพาพ่อแม่ไปนะมันจะมีทางเดินสวย
ก็ไป ใช่เขาทำทางเดินสวยงามเลยนะฮะขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะรายการถัดไปข่าวโคตรรับรุณพิธีกรรุ่นใหม่รอที่จะจัดสรรข่าวให้กับคุณผู้ชมแล้ววันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ